มีหลาย ๆ คนถามถึงที่พักที่เนยไปพักที่บางแสนกันเยอะมากเลยค่ะด้วยความที่เนยไปวันหยุดที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
คือบางแสนเนี่ยเต็มทุกที่เลยค่ะทุกคนแถม up ราคาขึ้นเยอะมาก ด้วยความที่เนยไม่อยากให้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ
มาก
แล้วก็อยากได้ห้องไม่แพงด้วยก็เลยไปพักที่ศรีราชาค่ะ
ก็
ใกล้บางแสนเหมือนกันแถมตรงเนี้ยมันใกล้ท่าเรือที่เราจะข้ามไปเกาะสีชังวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะที่พักที่เนยพักนะคะ
แล้ว ค่ะ
ชื่อว่า The Loft Seaside ศรีราชา คือเนยกับจิวอะลงมติกันว่าแบบเออมาทะเลทั้งทีก็อยากได้ที่พักแบบติดทะเลไปเลยตอนแรกที่เนยจองก็ไม่คิดว่าวิวมันจะสวยขนาดนี้เลยค่ะทุกคนราคาห้องนะคะจะอยู่ที่พันสี่ร้อยกว่าบาทนะคะเนยตีไปพันห้านะ
ค่ะ ตอน ซึ่งรา
ราคานี้เราจะเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ และราคานี้ก็ไม่ได้อาหารเช้าค่ะ
ค่ะ
อาหารเช้าเนี่ยเราต้องบวกเพิ่มเอานะจริง
นะ
ๆเขามีให้เลือกหลายห้องมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนที่ช่วงที่เนยไปอ่ะคือมันเป็นช่วงที่วันหยุดพอดีแล้วคือห้องมันเหลือน้อยมากๆเนยจองในแอป
มาก
Agoda เหมือนเดิมนะคะ ทริปนี้พกมาหนึ่งกระเป๋านะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าเต็มกระเป๋าเลยความที่เห่อกระเป๋าที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะทุกคนแล้วคือแบบสีมันสวยมากเลยอ่ะ
เลย น้องเป็นกระเป๋า
ที่สามารถกันน้ำได้ค่ะ ก็เลยเอามาใช้ในทริปทะเลเลยบรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ
มัน
แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะด้วยเนยชอบมากเลยอ่ะ เดินลงมาด้านล่างเขาจะมี